โอ้ว้าวว้าวเหมือนเจาะต้านทานด้วยนะ Last Stand ไม่มีผลเลยนะ เรียบร้อย Titan Slayer ครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler อีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ultimate กัน แต่ว่าเป็น Ultimate Fujin Ultimate Avenger แล้วก็ Ultimate Punisher ทรีแหม่เยอะเชียว <laughs> โดยครั้งนี้เนี่ยผมจะใช้กับเจ้าเฟเลียครับผมใช้ Avenger กับ Punisher นะ ไทฟอนครับ Ultimate Fujin ครับผม แล้วก็ Behemoth เลย Ultimate Avenger สี่กระบอกอ่ะ แล้วก็ Harpy ครับผมสำหรับเจ้า Avenger แล้วก็ Punisher ที ที่เป็น Ultimate เนี่ยผมมันจะสามารถเจาะความต้านทานได้อ่าอย่าง Last Stand ครับผมมันก็คือความต้านทานประเภทหนึ่งนะ ต้านทาน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นครับผมใครมี Last Stand เฟเลียหรือว่าหุ่นแท้งๆต่างๆที่มีความต้านทานครับผมปืน Ultimate Avenger Punisher ที เนี่ยมันก็จะเจาะเข้าหมดเลยว้าวโอเคครับเพื่อนไปดูกันดีกว่าว่า Ultimate Punisher แล้วก็ Avenger ในคราวนี้มันจะเล่นดีเล่นมันสักขนาดไหนครับผมไปกันเลย ว้าว โอ้ยเกิดมาโดนบังมิดเลย หาปีครับผม เราอุ้ยเฮ้ยไกลขึ้นนะเก้าร้อยกว่าเมตรนะ ซึ่งตอนแรกมันเกิดใกล้มากเลยครับอาจจะแผนที่กว้างขึ้นหรือเปล่าอ่าอาจจะเป็นไปได้ครับผม โอ้ยตรงนี้ขึ้นไม่ได้นี่หว่า โอเค ลองดูตัวไหนที่มันดูในอยู่ในระยะหน่อย โอเคครับ ตัวนี้เออแหมมันจะไปจับเป้าตัวไหนวะ โอ้ แน่แน่ยิงยาวๆยิงยาวๆ โอเคครับแล้วเราก็แอบอุ้ยแอบไกลแอบไกล ดูก่อนนะ ตัวนี้ครับ พี่แพะครับ ไอ้นี่นี่ โอ้ เฮ้ยก็ก็ได้อยู่มีฮิมอสครับ แน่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  อ้าวโอเคแหมนึกว่าแพะจะบุกมาอ้าวล่วงแล้วเพื่อนเราล่วงแล้ว อ้าวไงต่อดีครับแพะครับ ไอ้นี่นี่ครับนี่ครับบีมอสครับต่อต่อครับ นี่โอ้โหตัวจ่อละเข้าดีเลย ดูดิ โอเคกลับก่อนครับผม skill warp กลับมาโอเค เฮ้ยก็ก็ได้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ครับ โอ้ ขึ้นมันขึ้นมาขึ้นไหมเอาขึ้นเนินนี้ครับ ยานแม่ลงมาเลยครับผมเสร็จก่อนเลยโธ่เอ้ยอ๋อนี่นี่นี่มาเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเค เห็นแล้วครับมาเอาเป็นนี่บีมอนเลย สี่ปืน สุดๆไปเลย แล้วเราจะยิงใครถึงไหมเนี่ยนี่นี่ครับ อุ้ย เฮ้ยมันโล่มันเยอะจังวะ จัดไปครับผม ยิงยาวๆยิงยาวๆ โอ้โหเฮ้ย เราเสร็จก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนฮิรุโกะยิงเว้ยเฮ้ยงั้นเอา อ่าผมไทฟอนครับ โว้ว โอ้ โหนี่เขาอยู่ด้วยกันหมดเลยไงทั้งทีมไง ว้าวว้าวโอ้เปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้าอีกดูมันดิ โอ้โห ว้าวงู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  ล็อกไว้ครับผม เน่เน่เน่ เสร็จดีเสร็จดีหุยโลมาเฮ้ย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 โอ้โหเสร็จเลยครับแพ้มาข้างหลังเพื่อนเห็นไหมนะเพื่อนไม่เห็นเลย เฮ้ยเราเอาอะไรดี โอเคครับมา นี่เพื่อนเราอยู่บ้านกันหมดเลยเหรอ ว้าว แหมเรียบร้อยไป เรียบร้อยไปตัวครับผม เฮ้ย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  โอ้มาแล้วมันโอ้โหรีบเลยนะรีบมาเลยนะ เฮ้ยงูงูงูครับ โอ้โห ว้าวว้าว เพิ่มโล่ก่อนครับผม มา เสร็จไหมอ่ะโอ้โหหมดแล้วกระสุนบอก งูมาเลยโอ้ย โอ้ยหิวก่อนเลยครับผมอือหือ ว้าวว้าว โอ้ อันนี้นี่นี่ต่ออ้าวระเบิดตัวทิ้งเลย พี่งูครับ มา ว้าว แต่มันก็มันยังดูไม่ ultimate ว่ะ มันดูไม่เล้าใจเป็น ultimate จริงๆนะเอาให้ตายเถอะ แน่ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราลองลองยิงลุกดูครับผม โอ้โห ยิงโล่แตกดีไหม นี่ลากยาวๆลากคมๆอ่ะ โอ้โหดูดูดูเรียบร้อย Titan Slayer ไปครับผม ยานแม่ลงไปครับ เสร็จไปเสร็จไป อ่าใครอยู่ไหนเอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอูจินครับ ว้าว โอ้โหเรื่องมันโล่มันเด้งดีจังวิหุย โว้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  มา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  โอเคอย่าหนีดิอย่าหนีอย่าหนี จัดไปครับอือหือ โอ้โหนี่โลกก็หนาวอ่ะ เดกอนนะ ต่อไปนี่มันจะเป็นศึกโล่เหลืองใช่ไหมเนี่ย ฮะ มีแต่โล่เหลืองใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ ไอ้นู่นก็ได้วะ จัดไป โว้โห เนี่ยยิงยาวๆยิงยาวๆ เสร็จพี่ครับผมยันแม่ลงมาเลยครับ โอเคเราจะ อุ้ยอุ้ยโตตรงนี้มันขึ้นไม่ได้มันมองไม่ออกนะ เออ เน่เน่สไลด์โล่ไปก่อนเลย ตอนนี้คือใช้ skill อยู่ใช่ไหมอ่ะ มามา โอ้โล่มันจะหนาไปไหนวะ <laughs> โอเคอันนี้คือไม่ไม่ใช้ skill อันนี้คือใช้ skill ใช่ไหม วิไฟสิตครับ โอ้ว้าวว้าวว้าว ไทฟอนครับ อือหือโดนบลาย โว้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 โอ้เสร็จเลยครับผม อ้าวยังดิ โอ้โหเสร็จกัน เราเอามา เป็นเลียครับ อ้าวอยู่ข้างหลังซะแล้วโอ้โห กระสุนมันบึ้บบ้าไปหมดเลยนะ โว้โหแรงมาก ว้าว ไฟโคตรแรง ฮาปี้ครับผม นู่นนู่นนู่นอยู่กันเยอะๆอยู่กันเยอะๆแหมแล้วสีฮาปี้มันเข้ากับปืนด้วยนะ บึ้ดไปครับผม ตัวนี้เออ น่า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 น อื้อหือนิดเดียวนิดเดียว โอเค แล้วไอ้พวกนี้มันไอ้ตัวหุ่นใหม่กับไอ้ฟูจินเฮ้ยโล่โคตรหนาเลยว่ะ หนาเวอร์เวอร์อ่ะ โอเคครับผมเรารอ skill แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ เฮ้ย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  โว้ เสร็จเลยแหมพวกรอเยอะ <laughs> พวกรอกันเพียบเลย <laughs> ไป เนี่ยเนี่ยบีมอสครับ โอ้ ยิงเข้ามั่งไหมเนี่ยเรียบร้อยไป ไอ้ข้างบนไม่ถึงอีก โอเคครับผม เอา แน่แน่เงือบดิเงือบดิเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ศูนย์ก่อนเคลียร์ศูนย์ก่อน ไม่งั้นไม่รอดนะ ไอ้นี่ครับ โอ้ยิงยาวมากนะอ่าเอาแหลกอีกครับผม เฮ้ยอะไรยิงวะเนี่ยโอ้โห ไอ้ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้ครับ นี่นี่นี่โลโลมีโล เฮ้ยมันยิงแบบงงๆนะ เอา reload แล้วครับผม อ้าวอ้าวระเบิดตัว โอ้โห โอ้โหเสร็จกัน ไอ้คริสิสมันรอ โอเคผมเรา ฟูจินครับ ไอ้นี่ไอ้นี่ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเร็วนะเนี่ย อ๋องูไอ้เดกอน ไอ้ปลาหมึกครับผม น่าอย่าแหลกอีกสิจ้า โอ้โห ยิงโดนจริงสองสองวินาทีแค่นั้นเองนะ ยิงปืนปืดๆไปเนี่ย จัดไปครับผม เฮ้ยเฮ้ยแน่นครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็เข้าดีแต่ว่า reload แล้วไง มาเลยครับ เสร็จไปจ้ายานแม่ลงมาเลยครับผม เรียบร้อยไป เดี๋ยวสามโอ้ยนี่มาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเร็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 ว อ่าลุกมาครับผม โอ้โหปลิวปลิวเลย โอ้ว้าวว้าวเหมือนเจาะต้านทานด้วยนะ Last Stand ไม่มีผลเลยนะ เรียบร้อย Titan Slayer ครับผมอุ้ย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  หลบก่อนเลยครับ ว้าว เฮ้ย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 โอ้โหแรงมาก กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมันผมว่ามันก็มันก็ยังไม่ได้เพราะว่าอ่าแม้ว่ามันจะแบบเฮ้ยเจาะต้านทานเจาะขวาเจาะ Last Stand ได้แต่ว่า damage ของมันก็ยังมุงนิงมุงมิงอยู่เลย คือ มันต้องลากยาวขนาดไหนวะมันถึงจะแบบ เข้าเนื้อบางทีหรือว่าแบบเฮ้ยไอหุ่นเดกอนไอฟูจินเนี่ย โล่มันแบบเฮ้ยไม่หมดสักทีว่ะแบบยิงไปยิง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 จนกระสุนหมดแล้ว ยิงโดนไปห้านัดตอนนั้นติดโล่เหลืองหมดเลย <laughs> โอ้โหอันผมว่าอาจจะต้องเพิ่ม damage ของมันอะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยครับผมหรือไม่ก็ ยังไงดีวะลดความกระจายลงอ่ะยิงไกลๆให้มันแคบๆลงหน่อยอะไรอย่างนี้ผมว่าน่าจะดีขึ้นนะครับผมเพื่อน โอเคโอเคยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะผมว่า Ultimate ในครั้งนี้มันเป็นอย่างไรบ้างทั้งปืนกลแล้วก็ทั้งฟูจินเลยอ่ามาคุยกันนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล